สำหรับบรรยากาศในการทำหน้าที่เชิญชวนผู้มีบุญให้มาบวชนะคะ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ของคณะผู้นำบุญในจังหวัดสระบุรีนั้น ก่อนลงพื้นที่ทุกท่านจะรวมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ และตรึกระลึกนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ ก่อนจะได้มุ่งหน้าลงพื้นที่ โดยจะแบ่งออกเป็นทีมของแต่ละอำเภอซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสการตื่นตัวไปทุกอำเภอ ทั้งผู้ที่ลงพื้นที่ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร และผู้ที่ถูกเชิญชวนให้มาบวช บางท่านเมื่อคณะทีมงานได้พูดคุยให้ข้อมูล ก็ตัดสินใจกรอกใบสมัครบวชทันที เป็นการทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ ทุ่มสุดใจถึงบ้านถึงตัวเต็มกำลัง เพื่อพิชิตบุญใหญ่ ในการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ชายแมนๆได้มาบวชเพื่อศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างความสว่างไสวให้บังเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยด้วยการบวช เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ที่มีความปลาบปลื้มปิติกันตลอดต่อเนื่องทุกวัน ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการ โดยได้รับความสนใจจากผู้มีบุญสมัครบวชหลายท่านซึ่งจังหวัดสระบุรีนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่ทำหน้าที่ลุยไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยค่ะ
เราออกมาชวนบวชเราก็ได้บุญแล้ว ถ้าเรายิ่งได้คนบวชเราจะได้บุญทับทวี แล้วเราจะมีความปิติอยู่ในใจเราปลื้มใจว่าโอ้ยเราก็ชวนได้ ไม่เคยชวนเลย แต่ถ้าเราชวนได้นี่ลองดูค่ะ ลองดูว่าคุณจะปลื้มขนาดไหน แล้วถ้าพระเราอยู่ต่อสืบอายุพระศาสนา เราจะปลื้ม แล้วจะบอกไว้ว่าเราทำได้ คุณก็ทำได้ เชิญคุณออกมาเลยค่ะ ออกมาช่วยกัน แต่เราต้องคิดเสมอว่าเรามีเป้าหมายคือสร้างบารมี การสร้างบารมีเนี่ยเป็นการสร้างบารมีที่ไม่มีการย่อท้อใจต้องเกินร้อยด้วยค่ะ คือการทำงานเนี่ยเราจะไปคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีทีม ทีมเท่านั้นที่จะสำเร็จค่ะ
ตอนนี้ทำหน้าที่ชวนบวชนะคะ ไปทุกที่ค่ะที่มีผู้ชาย ผู้ชายอยู่ตรงไหนก็จะไปตรงนั้นค่ะ และประสบการณ์ก็คือแบบว่าก็จะเจอหลายประเภทนะคะ เจอทั้งคนเมา เจอทั้งคนดี ก็ลงไปค่ะลงไปทุกที่ ก็ได้รับตอบสนองมั่ง ไม่ได้รับตอบสนองมั่ง ก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ บุญใหญ่ครั้งนี้เราไม่ทำไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ทำไม่ได้ เราจึงร่วมใจกันชาวคณะหมวกเหล็ก จึงรวมใจกันลงหาคนชวนคนบวชทุกวันค่ะ ทุกวันก็จะออกทุกวันค่ะ ก่อนที่จะออกก็จะนั่งสมาธิก่อนนะคะ นั่งสมาธิขอบุญขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วยให้ลูกออกไปให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ได้คนมาทุกครั้ง แต่บางครั้งก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ก็ไม่เคยท้อถอยนะคะ ลูกจะสู้ต่อไปค่ะ